าก็อนนี้แต่เมื่อเนะมันทำแล้วนะะไรทำแล้วไดๆเขาไหนเขาเขาเขาซานบอกเขาเนี้ยรือเขาเจ้าเขาเนี้ยอื้า อ้มสบายดีเด้อสบายดีอยูป่าสบายดีน้องเฮ็ดโตยสบายดีอืมแดดเมียงหนาเนาะมื้อนี้ก็เดินทางทุกคนเป้าป่าคําตาเมาเลกับเมาคาน้องพุทธผู้นึงผู้เดียวไปหาหยังเนไปซยมื้อนี้เฮาไปหาน้อง่าน้งใม่โดยผู้ใดด่านขางน้องใม่อีหังนั่นเนาะน้อมไลไมไล เอาไปเนื้อไรอไปกินบ่ไปแกงไปขายไปเนื้อไรไปเฮ็ดน้ำไม้ดองเอาไปแกงไปแกงนาะเอาแบบน้ำไม้กระไรทางบ้านเจ้าน้องก็เฮ็ดบอกไปว่าน้ำไม้ฉังน้ำไม้ดองะเฮ็ดคือกันเฮ็ดคือกันบ่ะเฮ็ดขายาก็เดี๋ยวเฮ็ดเองเฮ็ดขายกัน ของสื่อแบบเป็นทงเลยเนาะโดยไม่ไเป็นไรไรน,นี่เด้อฝากไอ้เอฟซีทางไทยในทางเมืองนอนหน่อ,นนอมุงนาเป็นนองใหม่จะได้ขี่ยนแต่มันบอลแนวหัก่อน <laughs> เยเงยนันแนวเลยพี่น้องใหม่แนวเมื่อสหรัฐเมื่อแคนาดาฝรั่งเศสโอ้ยเอฟซีเบาคันได้นี่เขาป้าเด้อสบายดีพี่น้องนะตอนนี้บรรยากาศประมาณยดีด้หนึ่งมองแรงแล้วนะตั้งคาง,งกะ นั่ำหวยนมองอ,มอ๋อเดยนบนได้ดีน่องเลยดาวมาจีดายลายบอสใช้อุปกรณ์เจ้านี่ปกุครับเม็ดหดายไร่บอเอาเต็มมองนเลยนี่มองบ่นหะนะแต่เห็นอยู่ี่ประมาณชามนอซีนอ,อนั่งไปไลาไปเรื่อยๆหานันไปไลยกั นเอาไปขายเนี่ยก็เคยเอาไปขา,านยนเรเคยเขาซื้อกันเป็นยังไเป็นทงเป็นโลหรือเป็นยัไเป็นทงทงละเท่าไรินทงหนึ่งสพัน 7, ทงละสองพันจีบสพันยี่ยี่สิบอืมอะกันใดไลบางทีบริษัทไปขายอิสระเซื้กองนะครับนบอกะมาเนาะอเสื้อกองไปขายเผื่อจุนม้มันลดเมื่อ้าแ่งนะนอะ เอนอบ่ได้ล <ah ูกจะให้เบิงเนาะไม่งเบิงมีเท่าเนาะพอแม่่นยังไปฮ็ตเวียกบ่ได้มาเนาะโอ้อดอเดยออะม่ไปดตั้งเบิ้งนอนงามอยู่ได้เนี่ยนอนอีสังนะมเป็นนอนนางดินอนี่หมดนี่แม่งไหม ว้าวเจ้ากับมาม้าฮาอยู่บนน่ะเขากับมาา้าฮาคือกันปะกับมาคือกันอันนี้ยันเขาบรเห็นมาจากหรือว่าเขาจงให้น้องพุดโอ้โหเขากับมาคือกันเนาะเดยเป็นไล่แบบทั้งบ้านเจ้าเขาไปหาแบบเขาไปทายบ่หรือว่าเขาเอามากินมายังกันะไปคายคือกันคลายเนาะ ก็กรสือเขาก็สือในสาเพราะว่าน้ำไม้ไรมันอันนั้นมันแสบเลยเนาะแสบก่อน้ำไม้อื่นเลเนะแถวนี้มีก็มี่วันว่างัน้ำไม้บงแทนน้ำไม้บงมี่หรอน่อ้ำไม้บงน้ำไม้เพชกน้ำไมยังมี่เลยเนาะก่อนเป็นเข็ดนหอนนะทุกคนอันนี้ลองตัวนันหนอหนึ่งอน้หูหามจบหมดไลน์ อะกคืนไปดันทึ่งถูไแล้วเนาะ, <Okay. S 1> ะกอดไปเด้ออุย้ยกือบสิ้นคุยพี่นอ้อง <c oughs> อย่าเห็ดได้เนอะไม่ <c oughs> ได้ได้เห็ดอน่างนั้นเบาขั้นอยู่ไกลๆขอโทษขอภัยเอฟซีเด้อพี่น้อง ตอนนี <mile> ้น้องน้องน้ออ๋อนี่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 นงจสมมติว่าเอาเดี๋ยวี่าไปคายนี่น้ออปอกน่ตนี่นีปอกอี่เรีว่าไปคายเป็นนี้เลยไปายังีเลยโอ้น้องเ่นขาวหานม่วได้กระบอมี่นบอบ่ท่านมูแน่น้องน่นอ

กันนี่น้องเอ้ยหมดคือแง,ง่คักแต่น้องเอ้ยสับ,บังไฟหไหม <ๆ S 2> ไฟแง่แง่แบบนี้เขาก็ซื้อคือกันเปล่าหรือว่าเขาเอาแต่นอนนั่งดินซื้อคือกันจะสีะสบลูแพงปะได้แมนเอาตัวได้แพงกว่าตามนองเคยไปขายประเภทฝั่งนั่งดินเกิดไหมแมนโอ้คิดว่าจะไปว่า ปวเาวัำน <rude S 2> ่อยฮะน้อนี่ยนะออืออาลูกสะไผทางใดดีพี่น้องขยันอีเลยทางเรา่ามีะไรเดออันนีเป็นน้ำลไบวะเป็นน้ำล่ไลายผูบาวคำนี้นาะ คือมือใหม่แต่นางบอกคือทำใหม่บ้านเจ้าเบ่งผลตะเวนทุก,ววกทุกนตะเวนไฟตกแล้วิพ่อกินอยู่บ่มาฮอพี่พ่ออยู่ดอกพ่อแม่จะบอสนาเนาะแม่อยติการพิชางแหละในเทาบ่กับแม่ไงกับแม่ไงเพิ่นทำแม่ไงเจะาบ่าเอาลูกเจ้าแม่อเวลาเมาื่อน,นี่กะมาทำเพื่อกินนมตัว โมเดลไปหา,ม,นานมืินนั่นเนาะแม่ยังไล่บ่แต่ยังพูดยังอีกไข่ดิเบิดแล้วเมิดแล้วเป,เป็นลูกกินไม่แม่กินเป็นกิน <c oughs> ทำต้มกระเบียกนะคนมากจินต้มกระเบียกใส่ไข่พอบบว่าเป็นกะโอเคน,นะกินนะแบบว่าเดี๋ยวเติมตัวเนี้ยสวยๆเนาะพม่เช้าต่อบ่ น่ชิบดัดเปิดขายด้อยนี่ลำตัวเนี้ยยาวเนี้ยยเดีวเขาเอาแน่เนาะเดี๋ยวเเอาแน่กับสนี้เลยติดตกเลยนะยังมันคำน้องเพื่อนมีกะฮะน้ใหม่น้องเพื่อนทุกคนชีทีบเดนกะเด้กครับเด้อเด็ไปหน้ใหม่สิเลตามมีีของเพื่น มไดไปกว่ิดเวียวน่วยไปเลยเนาะบ่เศร้าไปเลยบแมนทันได้เนาะเนาะเะหมดเลอหมดงามคอยเด้อ งานตอไม้เป็หนักอันี้ตสูงตัวยังใปนนเนี่อนน จำนี้เนาะกินจะก้นลืมแหละสามสองสองกนสองอิมอ่มบนสมัยอิมอ่มจริงอิ่มเอาเมื่อแกงเนาะแต่ไล่แล้วอะไทุกคนมึงจะมาคอยมีปันไดมันจะทำแน่ทุกคนมึทำทำแล้วน้องพ่อมองนี้อืมสมเกิดไรล้วงแท้เนาะ เป็นอะไรด้บ้างเนี่ยถมาเกิดจมปูว, <c oughs> ว่ายเอาง้อขั้วใบมีดก็นองเขียดหนแบบมันแบบมันมากินต่อใหม่โบเขาจะเออมหลอกหัวโอ้เขาเรียนอะไรได้เขาแบบว่าอาอมหัวออมยัางเนาะแง่ย่างนี่เขาก็ผูกนี่เขาผูกขมัดเนาะนอืมแปลกเลยบง่งบ่งโอ้ว่ามันจะนอนหรอหลังรองนับเบอ,อร์ลายนอนอิริมองนี่วุ้ย มันแปดเ5้าหน1หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองป้สิบสองหนอหลายหลายคือแปลกจังวะที่มีหลายเอยู้วยโอเคยันเจะเอาไว้อันนี้ก็จะจงไว้ให้หนอพุดนาฮะทำเด้เด้อถู้า เอากอนนีก็เมื่อเน,อน้อมันทำแล้วเนาะยังไงทำแล้วกรน,นี้ก็เมื่อแล้วทุกคนไฟสุลลเซุงดีปะไดหุงอือได้บุบเบิ้ลคนเนาะได้อ,อือสาสาครูสาดดีบ่ได้ปะ่านว่ามันแดดบ่แห้งเอาแต่บ่ได้สาถ้าแดดแห้งเอาก็ได้อสาอ๋อสมมติว่า แดดบดมือแล้วกลางคืนเฮามาซุปเอามาซุปใด้สากรีสากได้บอสแมนหรือบ่อรือว่าบ่อรว่าสากเวลามันแดดเลยเวลามันแดดอืมนะโอเครุแหงอยู่เนาะอืมี่ประมาณสิบนอสิบนสิบปเนาะ ขั้นในเบิ้งหมดหลายลายหมดงามแต่ไปเกาตามข้อตามมีแสงแห้งขั้นเติม เมื <Merci. S 2> ่อไรมาเนาะเมื่อแล้วนี่กรได้ไเติบแน่พ่อเนาะติมคูแล้วมาไกลหลายยางมาโอ้ต่สมาหอดประมาณสามกิโลไปด้ปอกบ้างมาปอกเนบ้างปอกเนเนาะมันมนค่ำนี่ิทายมเโอ้ผมไก่ตกินเลยทุกคน น้องล่างบ่ <Yeah. S 1> ล่างทุกคนล่างมดลกางแมงล่างขี้ดินสร้างออกก่อนชีน้ำเมื่อเหตในอยูน่นกินน้องเพื่อนพี่น้องเออเนีกระังาให้กำลังใจด้วยที่สวยเรียเพิ่มเติมกะทต่อตได้ด้วยพี่น้อง น้องอยากได้ยังน่องเนี่ยขาดเรือเจ้าอยากได้เขาอยากได้เขาเขาเขาซานบ่แมนเขาเนี้ยรือค่ะเจ้าเขาเนีย้ยอืมเขากินเม็ดบ่เขากินซีบดบ่แมนอืมอยากได้เขาพี่น้องเอขาไปพี่พี่มีแบบว่าจะช่วยเหลือเพื่อน เป็นเขาก็ะติ๊ดต่อได้ด้วยใ่ไหมใครฝ้าได้แล้วใครแน่เนาะแค่ในห้องพี่นัองมันสบายแน่ยามคำขึ้นเนะได้เขาโดยโดยโดยอ่ะสุดๆอด้แล้วเนาะเี้มสุดได้กลับแล้วทุกคนเลยปุ่ยปุ่ดีเต็ม มันปราะขั้นแห้งเนาะขัน้นเลยมันมีมดมีอ้สังอะไรนะหูอะไเนาะใหม่เป็นคนเป็นยังก็ธรรมดาก็กาม,มันบตามตามลักสณะเลยน้องคนว่าโอ้บ่มีเขาจะได้เขาเป็นเขาก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะจักสอบแล้วเทา่าสดใสเนาะสอบแล้วน้องน้องพ่อหกบ่ตอนนี้สอบแอ่บ้านสอบละสอบแพันกว่าพันกวัวบาทอย่างเง้ยนะจ้ะพันเท่าไรละหกแสนบ่ะหกแสนเจ็ดแสนประมาณนี้นแหละ อ่สูดๆเ้ยบางทีงเป็นแดดสื่อเขาเจ้ามาให้เขากินบ่าเขาเจ้ากินที่กันเขาเจ้าเากินป่้จะกินขเขายัางอยู่อยู่ทางด้นนนอะขาเหียวกิข้าเหนียวเลยๆเลยนะสูดๆดังเได้หนูไม่เลยได้อยู่ใกินเลยการกินนะสบายดีเออสบายดี